ผู้หญิงไทยได้ผัวฝรั่งบว่ารวยหรือจนบบเห็นว่าสบายจากคนเฮ็ดงานงอกๆดูแลบ้านทําอาหารเขาก็เลือกหาผู้หญิงไทยเพื่อไปเฮ็ดงานซอยเหลือเขายามเที่ยวโหนะหมดเป็นแสนแสนยามขอเงินให้ทางบ้านโอ้ยขี้เหนียวยิ่งกว่าอย่างแย yeah, ่มากๆว่าซานโอ้ยพินิจพิจารณานะชีวิตลำบาก รวยหรือจนได้ผัวมานะเราได้ในสิ่งที่ต้องการเราก็ต้องมาต่อยอดแถมถ้าคนบ่ได้ทํางานงานบ้านบาเ่เฮ็ดเจ้าซิวเฮ็ดอย่างเบิดมือเบิดเบนต่อยอดใส่สมองฟูงสัน้นห้าเงินดีกลัวได้สองทางทั้งทางผัวเล็กๆน้อยทางเฮาหาเข้าซีได้บบต้องทุกข์ใจอย่าไปโยนสิ่งแย่ๆให้แต่ผัวได้ผัวไทยผัวฝรั่ง กาเฮ็ดงานคือกันหาเงินคือกันสู้คือกันถ้ามองว่าคเคเฮ็ดกับเข้ากับปลาดูแลผัวในบ้านแล้วว่าเป็นขี้ข่าโอ้ยเกิดมาจากใดเนาะอ,อยู่เมืองไทยคือซิบุเฮ็ดอย่างเนาะเจ้านนะคืออีโซกดีไหลตั้งแต่เกิดอิลีนะฮะพินิษพิจารณาให้ดีแล้วแต่มุมมองคนคิดมาทํางานได้เงินอืมครอบครัวเจ้าของนะ เราก็ต้องดูแลเองฝรังกะคคนมนุษย์เงินเดือนเราก็ต้องวัดจาก,การทำงานของเขาเด้อสาวโอ้ย